ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โครงการ Fullrich Asset ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Fullrich Asset เฟส เก้า อีกหนึ่งบทพิสูจน์ของการสร้างบ้านคุณภาพ ที่ไม่ใช่แค่การอยู่อาศัย แต่ยังยกระดับคุณภาพชีวิตและไลฟ์สไตล์ของคุณให้เหนือกว่าเดิมค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสั่งสร้าง เป็นบ้านที่ทางเจ้าของบ้านนะคะทำการออกแบบร่วมกับทางโครงการ Fullrich Asset ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยบ้านหลังนี้มีไซส์ที่ใหญ่มากๆ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวและหลังคานะคะ เปิดปิดแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะไฮไลท์ของหลังนี้เลย เรามีครัวด้านนอกให้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะ นั่นก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเอง ซึ่งบริเวณนี้นะคะเราได้ลงโซฟานะคะ เป็นตัว L shape แบบนี้นะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาของเรานะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆสำหรับเดินไปที่ห้องครัวของเรานั่นเองค่ะ และไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ จะเป็นการสร้างครัวที่เป็นครัวเปิดที่มาพร้อมกับตัว Kitchen Island ใหญ่ ๆ แบบนี้ไว้ให้กับลูกค้าพร้อมใช้งานค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ครบครันพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นซิงค์นะคะ เตาไฟฟ้า hood หรือแม้แต่ไมโครเวฟเตาอบนะคะ แล้วก็ตู้เย็นแบบนี้นะคะ ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ถัดจากบริเวณครัวเปิดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนของตัวโต๊ะทานอาหาร บริเวณนี้สามารถทำเป็น สี่ ที่นั่งหรือ หก ที่นั่งก็ได้นะคะสำหรับตรงนี้สบายๆเลยเพราะว่าพื้นที่เหลือมากๆ และบริเวณด้านหลังของจิวนะคะ จะเป็นในส่วนของโถงทางเดินนะคะ ที่เชื่อมต่อกับห้องนอนอีก สาม ห้องนอนของเรานั่นเองค่ะ และห้องนี้นะคะก็คือห้องซักล้างนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะได้ทำการ built in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงเคาน์เตอร์บริเวณนี้นะคะ เราก็ได้ติดตั้งเครื่องซักผ้าไว้ให้พร้อมใช้งานค่ะ ห้องนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่นะคะ ที่เปิดรับแสงได้แบบนี้เลยค่ะ ห้องนอนแรกที่เราจะพาไปชมกันนะคะ ก็คือห้องนอนที่อยู่ด้านหลังของบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ มาพร้อมกับ built-in นะคะ แล้วก็เตียงขนาด queen size แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ห้องนอนของเราทุกห้องนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวไว้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของห้องนี้เลยก็คืออยู่ติดกันกับตัวศาลาหลังบ้านแบบนี้ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างห้องนอนที่ สาม แล้วก็ศาลาหลังบ้านค่ะ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งจุดพักผ่อนของบ้านหลังนี้เลย ที่สำคัญนะคะ โซนนี้นะคะยังเชื่อมกับโถงทางเดินนะคะ เพื่อไปห้องนอนที่ สอง และห้อง Master Bedroom อีกด้วยค่ะ ถัดจากพื้นที่ศาลาหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนที่ สอง ของบ้านหลังนี้นั่นเอง ซึ่งห้องนี้นะคะก็มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวแล้วก็ built-in แบบครบเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ห้องนี้นะคะ คุณจะได้เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ กลางบ้านแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากๆค่ะสำหรับห้องนอนห้องที่ สอง ของเรา และเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่ห้องนอนสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้บอกเลยว่ามีขนาดที่ใหญ่มากๆ มาพร้อมกับ Built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าให้แบบนี้เลย และในส่วนของโซนพักผ่อนนะคะ ก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆเลยที่สำคัญนะคะ ห้องนี้นะคะ ลูกค้าของเรา plan ที่จะวางในส่วนของโซฟา Lazy Boy นะคะ ตรงนี้เพราะว่าเราจะได้รับชมวิวนะคะของสระว่ายน้ำกลางบ้านแบบนี้เลยค่ะ สามารถใช้เวลาแบบนี้ได้ทั้งวันเลยนะคะ และอีกหนึ่งห้องที่เราจะพาไปดูนะคะ จะเป็นห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้นั่นก็คือครัวด้านนอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องครัวด้านนอกค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ ที่ลูกค้าของเรานะคะ request เลย ห้องนี้นะคะจะมาพร้อมกับห้องน้ำ powder room และห้องเก็บของค่ะ และที่สำคัญโซนนี้นะคะ เราได้ built in ครัวไว้ให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ จะมีฟังก์ชันของเตาไฟฟ้านะคะ เตาอบแล้วก็hood ดูดควันพร้อมกับซิงค์ให้แบบนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะมีขนาดที่กว้างมากๆ ที่สำคัญยังมีวิวสวนด้านนอกอีกด้วยค่ะ และสวนของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นสวนที่ลูกค้า Request แบบพิเศษ นั่นก็คือการตกแต่งแบบ Tropical Garden นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสั่งสร้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบสวนแปลนบ้านหรือว่าสี built-in หรือสีภายในนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบที่ถูกใจ และแบบที่ชอบได้ เพื่อเป็นแบบบ้านในฝันของทุกคนนั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีแบบบ้านในฝันอยากจะสั่งสร้างกับทางเรานะคะ โครงการ Fullrich Asset นะคะ ยินดีร่วมออกแบบกับเจ้าของบ้านทุกท่านนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ โครงการของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปด โมงเช้าถึง หก โมงเย็นเลย แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ